อะไรยังไง
ในเรื่องรับบทน้ำฝนค่ะ ก็เป็นน้องของพี่ออม ซึ่งพี่ออมก็รับบทเป็นน้ำฟ้าอะไรเงี้ยก็คือแล้วตัวน้ำฝนเนี่ยก็จะเป็นเด็กม.6 ที่กำลังเตรียมเอ็นค่ะ แล้วก็อยากจะเรียนหมอ
มีเปิดร้านกาแฟ
ใช่ก็จะเป็นเด็กร้านกาแฟก็จะไม่มีห้องเป็นของตัวเองอะไรเงี้ยส่วนมากก็จะถ่ายตรงร้านกาแฟเนี่ยค่ะ
ใจจริงอยากเปิดแบบนี้บ้างไหมอ่ะ
จริงๆเคยมีค่ะ เคยมีความฝันว่าอยากจะเปิดร้านกาแฟ เพราะว่าส่วนตัวเราก็เป็นคนชอบกินกาแฟเหมือนกัน เป็นเด็กติดกาแฟ
ยากไหมกับเรื่องนี้
ยากไหมอะคะก็จริงๆซิทคอมมันยากเรื่องจังหวะอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แต่ว่าหลังๆมาก็โอเค เพราะว่าเหมือนแบบเราได้คุยกันมากขึ้นรู้จักกันมากขึ้นก็เลยทำให้แบบเหมือนแบบว่าจังหวะก็จะแบบว่าถูกต้องมากขึ้นเล่นกันเข้าขามากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่ะน้องเขาเล่นเรื่องเลยนะมีเล่นอีกเรื่องนึงใช่ไหม
เรื่องสุดยอดค่ะช่อง9
แตกต่างกันปะแบบ
แตกต่างค่ะคือ character ก็คนละอย่างแล้วอะไรเงี้ย
อันนู้นเป็นแบบไหนอ่ะ
ก็คืออย่างของช่อง9เนี่ยอย่างเรื่องสุดยอดก็จะรับบทเป็นโบค่ะ ก็จะเป็นคนค่อนข้างจะแบบสองบุคลิก เวลาอยู่บ้านก็จะเรียบร้อย เวลาอยู่ข้างนอกก็จะเป็นวัยรุ่นแบบฮาๆแบบว่าเฮเฮชอบเที่ยวอะไรเงี้ยค่ะ
เป็นซิทคอมตลกอย่างนี้มีหนูหลุดบ่อยไหม
หนูบ่อยมากอะจริง ๆ แต่อย่างเรื่องนี้เนี่ยยังไม่ได้หลุดแต่ว่าเรื่องนั้นหนูหลุดบ่อยมากคือเล่นกับพี่แดนนะคะแล้วหนูไม่คิดว่าพี่แดนเขาจะฮาได้ขนาดนี้อะไรเงี้ยก็จะมีบางทีแบบ คืออย่างตอนซ้อมเนี่ยก็จะไม่ค่อยอะไร ก็ยังไม่ค่อยหลุดอะไรเงี้ยแต่ว่าพอเอาจริงคือพี่เขาเอาจริงจริงๆอะเอาจริงมากแล้วหนูก็จะแบบหลุดขำไปเลยแบบเฮ้ยไม่น่าเชื่อพี่แดนเขาจะฮาได้ขนาดนี้อะไรเงี้ย ก็จะแบบค่อนข้างยากตรงที่แบบต้องคุมตัวเองว่าแบบเฮ้ยสมาธิสมาธิอย่าหลุดนะอย่าหลุดนะ
ส้มจะมีเล่นละครเรื่องที่เป็นละครยาวบ้างไหม
ยังไม่รู้ค่ะ ยังไม่รู้เหมือนกัน
กับเรื่องเพลงตอนนี้ไปทางไหน
เรื่องเพลงตอนนี้กำลังจะมีโปรเจกต์ใหม่ค่ะ แต่ว่าก็คืออัดเสร็จไปแล้ว แต่ว่าก็ต้องรอดู plan อีกทีนึงว่าเขาจะปล่อยเมื่อไหร่
เป็นแนวไหนอะไร
ก็เพลงนี้ก็จะแบบใหม่นิดนึงก็จะแบบไม่วิ่งก็วิ่งก็วิ่งแล้วก็จะแบบว่าออกแนวแบบ bossa bossa นิดนึงค่ะ
จะดูโตขึ้นด้วยใช่ไหม
ดูโตขึ้นไหมอะคะก็ยังไม่ได้แตกต่างมากจากอันเดิม ก็จะแบบยังเด็กๆใสๆอยู่ค่ะ
ฝาก ละครสองเรื่องกับผลงาน
ค่ะก็ยังไงก็ต้องขอฝากผลงานนะคะ ทั้งเรื่องมหาชนเดอะซีรีส์นะคะ ทางช่อง 3 แล้วก็เรื่องสุดยอดนะคะ ทางช่อง 9 แล้วก็ผลงานเพลงต่อๆไปด้วยนะคะ